ขวดเล็กนิดเดียวครับ แต่ประสิทธิภาพอาจจะล้นก็ได้ครับ เพราะว่าไม่มีอะไรการันตีได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันที่เขาให้มานะครับ ใส่ป้ายทะเบียนรถใส่อะไรไปแล้วก็ยื่นให้ทางบริษัทแม่เขารับประกันเลยครับ ก็จะทำการทดลองไปด้วยกันเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปตอนที่ผมถ่ายทิ้งไว้ตอนแกะกล่องครับ เพราะว่าจะถ่ายรูปไฟหน้าให้ดูก่อน หลักๆว่าก่อนสภาพที่มันก่อนหน้านั้นมันเป็นยังไงครับ <laughs> โอ้ยพูดไปพูดมาพูดไม่ทันคลิปครับ ก็สภาพไฟหน้าก็แตกครับ แล้วก็เหลืองผ่านทั้งแลกเกอร์ ผ่านทั้ง ขัดสีผ่านทั้งน้ำยาโคมผ่านมาโอ้สารพัดอย่างแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะว่าไฟหน้าคู่นี้ผมให้ยกให้เป็นแบบ ไฟหน้าที่แบบโคตร แบบทรหดเลยอ่ะแล้วก็ส่วนของกลิ่นก็เอาเรื่องอยู่ครับกลิ่นก็เอาพอตัวอยู่ครับ แล้วก็เขาจะข้างในจะมีผ้าให้2ผืนครับ ใช้ผ้าตัวนี้แหละ แต่ผืนนึงอ่ะมันใช้ได้แค่ ครั้งเดียวนะ แล้วก็ใช้แล้วทิ้งเลยเพราะว่ามันแข็งครับเพราะโดนน้ำยาตัวนี้ไปน้ำยาพามันแข็งครับ มันจะเป็นผ้าคล้ายๆผ้าเช็ดแว่นตาเราอะครับ ประมาณนั้นเลยไปเข้าสู่กระบวนการขัดได้เลยครับ ผมก็จะใช้เครื่องเนี่ยขัดกระดาษทรายเบอร์150เบอร์24เบอร์32เบอร์600เบอร์800เบอร์1000เบอร์2000ครับเอ้ยเบอร์1500แล้วก็เบอร์2000ครับขัดหยาบแล้วก็ขัดน้ำด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวเอาไปขัดน้ำอีกทีอีกข้างนึงที่เห็นนะก็คืออันนั้นแค่ขัดนะยังไม่ได้ลงน้ำยาครับเนี่ยผมก็เอามาลงน้ำยาแต่ก่อนจะลงน้ำยาใช้ น้ำยาทำความสะอาดหรือกระดาษหรือใครไม่มีครับใครไม่มีก็ใช้แฟบใช้อะไรอย่างเงี้ยทำความสะอาดก่อนดีกว่าครับ แล้วก็ค่อยๆลูบไปอย่างเงี้ยครับมันก็ใสนะครับ กลิ่นมันขึ้นช่วงนี้แหละ <laughs> กลิ่นมันกระแทกก็ช่วงนี้แหละ แต่ถามว่ามันจะมองเห็นเส้นไหมเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนจบนะผมว่ามันยังมองเห็นอยู่แล้วมันก็จะมีวิธีอีกหนึ่งวิธีที่ว่าน่าจะจบสุดวิธีเนี้ย ก็คือหลังจากทำตรงนี้เสร็จนะจริงๆทางผู้ผลิตเขาก็ให้ผมใช้แค่รอบเดียวแต่ผมก็ไม่รู้ไงก็คือทำครั้งแรกผมใช้ไป2รอบเลยรอบนี้น้ำยามันก็เลยเปลืองเลยครับซื้อมาขวดเดียวจะหมดแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จดีกว่าครับแล้วก็จะต่อด้วยวิธีไหนมันถึงจะจบที่สุดนะสำหรับวิธีของผมนะ1โคมครับผมใช้อาจจะใช้เยอะไปหน่อยครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกผมไม่รู้ว่าจะใช้มากใช้น้อยแค่ไหน เนี่ยครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะประมาณนี้เลยนี่ผมทำครั้งแรกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ มีประสบการณ์ในการทำแบบนี้นี่คือครั้งแรกของผมครับก็เอาคลิปมาลงไว้ให้ ทุกคนได้รับชมดูครับเผื่อมีประโยชน์กับใครเนาะ ก็จะเห็นรอยเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนี่ยครับแล้วก็วิธีที่จะเก็บรอยพวกนี้ก็เอาไปขัดสีอีกรอบครับจบผมว่าเงาสวยแน่นอนวิธีเนี้ยผมว่าจบสุดแล้วน้ำยาสวรรค์เลยดีกว่าโคมอีกดีกว่าพ่นโคมนะณตอนนี้นะแต่ราคาก็ยังค่อนข้างที่จะสูงอยู่ก็มันอาจจะไปคุ้มกับไฟหน้าที่มันหาซื้อไม่ได้ก็ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวไก่มันเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์หน่อยนะครับขออนุญาตไปกินไก่ก่อนครับผมโอเคครับขอบคุณครับ